สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน iPad นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ปรับเจ้าไอคอนพวกนี้นะครับผม จากที่เขามีขนาดเล็กแบบนี้นะครับ ให้เป็นขนาดใหญ่แบบนี้ แบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยาก มาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่เจ้าการตั้งค่าหรือ Setting นะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ จิ้มลงไป 1 ที จากนั้นให้สังเกตที่เมนูทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ที่ผมไฮไลท์สี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้ ให้กดไปที่หน้าจอ Home และ Dock ตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครเป็นภาษาอื่นนะครับ สังเกตที่รูปไอคอนตรงนี้นะครับให้แตะลงไปได้เลย และทางด้านขวาเมนูก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่เมนูแรกนะครับ ที่ผมไฮไลท์สี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้ ใช้ไอคอนขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ ให้แตะลงไปตรงที่ทางด้านหลังได้เลยครับผม ชึบ ให้มันขึ้นเป็นเขียวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ออกมาดูทางด้านหน้าครับผม ก็จะสังเกตว่าไอคอนมันจะเป็นขนาดใหญ่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดของใครเป็นไซส์ใหญ่อยู่แล้ว และต้องการปรับเป็นไซส์เล็กนะครับ ก็เพียงกดไปที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ ชึบ ให้มันกลับกลายเป็นปุ่มสีเทา แล้วก็ลองออกมาดูนะครับ ไอคอนก็จะถูกปรับขนาดลงตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ